Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life.
อุ่นจังเลย ความรู้สึกเหมือนได้อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติผ่อนคลายจิตใจจริงๆ มีลมปราณอุ่นๆไหลผ่านเข้ามาในร่างกายของเราทีละน้อยๆ เด็กน้อยเอ๋ยตอนนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเจ้าพักผ่อนก่อนเถอะ สายเลือดของเด็กนี่พิเศษมากแม้ในหมู่อัจฉริยะก็ยังมีพรสวรรค์มีไม่กี่คน สามารถฟื้นฟูตัวเองเป็นสิ่งที่หายากในร่างกายของเรา ข้อข้อ ในตอนเย็น อ่า ตื่นแล้วเหรอเด็กน้อยตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้างล่ะ ข้าข้าข้าหลับไปงั้นเหรอหลับไปได้ยังไงเนี่ยข้าต้องไปหาเงินให้ท่านแม่อีกตอนนี้ต้องรีบไปตลาดแล้วเหวอ ไอสายเลือดของเรานี่มันเออเป็นกรรมพันธุ์ทุกคนเลยหรือยังไงเนาะ ตัวเราเบาขึ้นเยอะเลยทำไมกันล่ะความรู้สึกนี้ ผู้อาวุโสท่านทำอะไรกับร่างกายของข้าหรอครับ ข้าปรับแต่งอะไรนิดหน่อยตอนนี้เจ้าไม่ต้องกลัวว่าจะตายแล้วล่ะ ตายเหรอเอ๋ข้าไม่ต้องตายงั้นเหรอ ความสามารถไม่เลวแถมยังซื่อสัตย์แล้วยังมีอารมณ์ขันให้ข้าอีก <laughs> โคก ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กน้อยเอ๋ยให้ตาแก่พาไปเลี้ยงข้าวดีกว่า กินเออข้าขอไปถามท่านแม่ก่อนได้ไหมเพราะนางไม่ยอมให้ข้าคุยกับคนอื่นเลย ไปเถอะไปบอกแม่ของเจ้าแล้วบอกนางด้วยว่าข้าอยากจะคุยกับนางเหมือนกัน เยี่ยมมากเลยข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละท่านแม่ไม่ได้กินเนื้อมานานมากแล้วท่านต้องดีใจมากแน่ๆท่านแม่ผู้อาวุโสข้างนอกบอกว่าจะพาเราไปกินของอร่อยด้วยล่ะ
อะไรนะ เจ้ากลับมาทำไมได้เงินกลับมาหรือเปล่า
แต่ผู้อาวุโสข้างนอกบอกว่าจะพาข้าไปกินข้าวด้วยข้าเลยกลับมาแล้วอยากจะพาท่านแม่ไปด้วย
เจ้าเป็นบ้าอะไรเขาจะพาขอทานอย่างแกไปหาอะไรกินดีๆได้ เอาอาหารหมูนี่ไปกินซะแล้วก็รีบไปหาเงินมา หยุดพูดไร้สาระแล้วไปหาเงินมาให้ได้ตามที่บอกก็พอ ถ้ายังกล้าไปยุ่งกับคนแปลกหน้าอีกข้าจะตัดขาเจ้าไปให้หมากินซะ ใส่หัวไปซะ
เฮ้ย เอ๊ะ ผู้อาวุโสครับท่านแม่คือท่านแม่เออนางเจ็บเท้าอยู่เดินไม่สะดวกนะครับ ข้ากลัวนางจะเหนื่อยถ้าหากต้องเดินไปยังไงก็ขอบคุณคุณอาวุโสมากที่เมตตาข้าท่านดีกับข้ามากๆจริงๆดูสิท่านแม่น่องไก่ข้ามาด้วยข้าไม่หิวแล้วล่ะครับ แม่ดีกับข้ามากจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะแม่รับข้ามาเลี้ยงข้าคงจะอดตายอยู่ข้างถนนไปแล้ว ข้าต้องดีกับท่านแม่ให้มากๆต้องตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ฮึก ร้องให้ออกมาเถอะถ้าเจ้าอยากจะร้อง จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ก็มีแต่จะเจ็บปวดเพิ่มขึ้นเปล่าๆ ท่านอาวุโสท่านไม่รังเกียจข้าหรอกเหรอครับ
ออกไปไกลๆข้าขอทานน้อย ตัวเหม็นอย่างกับขยะเน่า ส่งมันออกไปจากที่นี่เถอะ
ทำไมพวกขยะแบบนี้ถึงมาใช้อากาศแบบเดียวกับข้าหายใจได้ล่ะ ดูมันสิไปตายซะ
จะไปดูมันทำไมเสียสายตา
ไปกับข้าเถอะจะไม่มีใครรังแกเจ้าได้อีกแล้ว ฮ่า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  ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป แล้ว ก็รอชมคลิปต่อไปได้เลยนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ครับบาย
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a